เรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ มีคนถามว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทจะมาตอนกี่โมงนะคะ ตอนนี้มาไปแล้วนะคะ สีแดงกับสีม่วงไม่ทราบกี่โมงเหมือนกันแต่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ค่ะที่การเดินทางต่างๆเนี่ย ต่อเที่ยวเนี่ย บางเที่ยวใช้เงินถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อกี้ดิฉันแอบนั่งติดกับท่านรองนายกนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีคมนาคมด้วยนะคะ ก็บอกว่าการเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห คิดหนึ่งครั้งไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ คิดทุกวัน เป็นลมได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลเราตั้งใจตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ได้จริงๆ เพราะว่าหัวใจของการทำเรื่อง รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท นั่นก็คืออยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนเข้าถึงรถไฟฟ้าค่ะ ไม่ใช่ว่าทำมาปุ๊บ เป็นการที่ว่าคนเข้าไม่ถึงกลายเป็นเพิ่มรายจ่าย ให้กับประชาชน เราต้องการจะลดรายจ่ายให้กับประชาชนค่ะ อีกหน่อยเวลาไปไหนเรามีเงิน ยี่สิบ บาทในกระเป๋าก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วถ้ามากกว่า ยี่สิบ บาทนั้นก็ถือว่าเป็นรัฐบาลก็เติมไว้ในในกระเป๋าของประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยี่สิบ บาทตลอดสายจะเกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้านี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใช่ไหมคะท่านรองนายก <laughs> ท่านรองนายกพยักหน้าแล้วนะคะ อันนี้ไม่ทราบจอเห็นหรือเปล่าก็ในปีหน้านี้นะคะ ก็ ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ มาแน่ค่ะ